แพรวา แพรวาเด็กหญิงพิมพ์พจีอ่อนจงไกร อายุ แปด ปี หมายเลขเจ็ดขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ตอนนี้เริ่มมาที่โทนชมพูแล้วนะคะ
สวยจริง ผู้หญิงไทย
ชุดนี้ก็ หวานนะคะซ่อนเปรี้ยวนะคะ
ยกคำชม ให้ไม่ ด้วยใจเต็ม
งดงาม
ศรัทธา
ในแบบของธิดาผ้าไทยอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับหมายเลขเจ็ด
เมื่อได้พบ จึงเดินเฉียดทางสายตา ใจเพลอเรียกเธอว่าเทพธิดาผ้า
รุ่นนี้ เข้ารอบสี่นะคะ
ไท
บวกหนึ่ง Popular Vote ค่ะ
ย
ย้ำนะคะเข้ารอบสี่บวกหนึ่ง Popular Vote
สิ้นไหม เสื้อ ฝ้ายทอสาวนี้เจ้าสวยพอ มองแล้วงามถึงจิตใจ แต่งแบบเดิมไม่ต้องเพิ่มเติมมากมาย สวมแค่ความเป็นไทย ก็มัดหัวใจคนมอง มีเจ้าของเป็นทางการหรือยังหนอเจ้า พอได้หรือเปล่า หากพี่จะยื่นใบจอง บอกจากใจชอบสาวไทยๆคือเนื้อทอง ถึงหมดสิทธิ์เป็นเจ้าของ ก็ยังยกย่องศรัทธา สายตา จากหัวใจแนบคำชมว่าใช่ ส่งไปให้ทุกเวลา กล้าบอกกับใคร ว่าเธอคือไทยเรื่อยมา มอบมาลัยสายตา แด่เทพธิดาผ้าไทย
และนี่ก็คือหมายเลขเจ็ดนะคะ น้องแพรวา เหลืออีกสองหมายเลขนะคะสำหรับในรุ่นนี้นะคะน้องๆที่เดินเสร็จแล้ว เดี๋ยว standby รอนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นเดิน finale อีกหนึ่งรอบนะคะ มาต่อกันที่หมายเลขแปดค่ะ น้องเพิ่นเพิ่น เพิ่นเพิ่นเด็กหญิงปาน